ฟินแท้ครับ <laughs> เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับ ตุ๋ยใส่เป็นแดดเอา เขาจำมึงนะ มาครับเบอร์บีพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับวันนี้มาพบกับบ่าววันแซ่บนัวครับผม มากกับกดไลค์ถือเจกดแชร์นะครับ จังไดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ให้เก้าแล้วครับพี่น้อง พี่น้องพวกเขามาติดตามให้อย่าลืมกดกระดิ่งไว้น้ำนะครับจังสีบ่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆครับผม มื้อนี้บ่าววันนี้พามากินน้ำแซ่บๆครับพี่น้อง เป็นต้มอึ่งครับต้มอึ่งใส่พร้อมงามนี่นะครับพี่น้อง มีไข่น้ำนะครับ มีไข่แล้วก็มีบ่ไข่มาน้ำมาขะกันครับผม หมู่บ่าววันเพิ่นส่งมาให้3 กิโลอ่ะบ่าววันเลยเก็บไว้ใส่ตู้เย็นไว้นะครับคิดอยากทำได้ก็มาแกงสู่พี่สู่น้อง กินแกงสู่พี่สู่น้องเบิ่งครับผมแซ่บแก้วพริกผงหอมๆพริกขั่วนะครับพี่น้อง ปลาขัดขนาดกับข้าวเหนียวฮ้อนครับผม คือเก่าครับมาครับพี่น้องบ่เบาหลายใหญ่ห้างครับ นี่ครับเห็นปะ นิดหน่อยที่ไข่ด้วยครับไข่เต็มท้องด้วยครับ บ้าใส่ก่อนเลยครับ คลิปเกี่ยวพริกผง โอ้สุดยอดครับ อึ่งเดือน 9ครับพี่น้อง วันที่ 1นี่ครับมันเดือน 9นี่ครับ มาครับ ปาด พี่น้องครับ น้องเหมียงแบบ สวรรค์มาบุละ ใครยังปรุงนี่ ตัวนี้ไม่กินแมงเงาเลย ยังอยากน้อยจะเห็นมันแบบ นี่ครับ ไข่ๆ เพียบ จุกเขียว กรอบๆ ครับ กระดูกมัน ของมักพี่น้องเอ้ย เฮ็ดด้วยมะขามอ่อน โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด นี่ครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่น้อยเนี่ย ไข่ที่พี่น้องนี่ ปังๆ เลย บีเบิ่ง นี่ครับ เห็นปะ ไข่เต็มท้องเนี่ยเลย ฟินแท้ครับ <laughs> เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับ ตุ๋ยใส่เป็นแดด เอา เขาจำมึงนะ มาครับ เบอร์บีพี่น้องครับ ตัวผู้ครับพี่น้อง สุดยอด ครับ แจ่วพริกขั่วสุดๆ ครับ ใส่หน่อยพี่น้อง อึ่งยางไข่นี่แซ่บเด้พี่น้อง มันต้องอึ่งเผา กระดูกมันสิอ่อนขนาดเลย อันอึ่งยางนะพี่น้อง อึ่งยางไข่ บ่ไข่ก็อ่อน กระดูกอึ่งยาง แต่อึ่งเผากระดูกมันสิกรอบจักหน่อยครับ โอ้ เหี่ยแตก เหี่ยแตน มาเลยครับ มา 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 15 โตครับ ชุดนี้พี่น้อง ตัวนี้มีแมงหลายครับ แมงเต็มท้องเลย มันเป็นไข่ครับ <laughs> หยากากซาก บ่ออกหัวมันที่ใส่พี่น้อง เสียดายครับ ได้การ โอ้ย ได้การขนาดครับ ไข่เนียนๆ เลยครับ บ่ ส้มมุยลุย ใส่ใบส้มฮง ใบมะขามอ่อนพี่น้อง เหี่ยแตก เหี่ยแตนครับ ตัวนี้แมงเต็มท้องเลยพี่น้อง ไม่อย่างไรมันยัดอย่างเดียวพี่น้อง ได้ก็หมดพี่น้อง กินหมด ตัวเมื่อกี้มันไหนกินหมดเข้าไปครับ หมดเต็มท้องเลย ตัวเดียวตัวสุดท้ายครับ ป๊าด อื้อหือ ป๊าด คักขนาด ส้มไม่ลุย กินได้แซ่บนั่นครับ ของมักนะครับพี่น้อง ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยหลายๆ นะครับ บ่าววันขอโทษขออภัยหลายๆ สำหรับคนที่บ่กินนะครับ ของมักบ่าววันเลยครับ กินยามใดแซ่บยามนั้นครับพี่น้อง สุดยอดครับ โอ้ย อุ้ย ครับผม ขอโทษขออภัยหลายๆ นะครับ ผู้ใดอยากกะจัดบ่ได้หรอกครับ มันหมดหน้าหมดยามแล้วครับพี่น้อง บ่าววันเอามาแช่ช่องฟรีซไว้ครับ 3 กิโล ต้มไปเที่ยงที่สองครับ ไป นี่ก็แซ่บนำมันนะครับเนาะ โอ้ย หากินปีหน้าเอาเด้อครับพี่น้อง <laughs> ขอขอบคุณพี่ ขอบคุณน้องผู้เข้ามาติดตามรับชมหลายๆ นะครับ บ่าววันขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง สุดท้ายนี้บ่าววันนี่ขอลาพี่และน้องไปก่อนครับ ฮ้อนเสียเหลือเกินครับ เหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วครับ สวัสดีครับ